สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุล อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ โครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ดีเด่น นำผู้แทนโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกสมควรได้รับพระราชทานรางวัลบัณณาสมโภชในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลบัณณาสมโภชและผู้ให้การสนับสนุนโครงการคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการโครงการเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มที่ระลึกและถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงร่วมงาน Festival of India in Thailand และทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ India Through the Lens of Her Royal Highness Princess มหาจักรีสิรินธร ณ พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย ศูนย์วัฒนธรรมอินเดียประจำประเทศไทย สำนักบริหารศิลปะวัฒนธรรมจุฬาและศูนย์อินเดียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพฝีพระหัตถ์ที่จัดแสดงนี้เป็นภาพที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงถ่ายไว้หลายช่วงเวลาของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอินเดีย ทรงพบบุคคลสำคัญหลายท่าน ทรงเยือนสถานที่สำคัญหลายแห่งทั่วประเทศ ทรงสนพระทัยเรื่องอินเดีย ทั้งการศึกษาภาษาบาลี สันสกฤต วรรณคดี ปรัชญา ศาสนา สังคม วัฒนธรรม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตชุมชน ผู้คนและสภาพแวดล้อมนอกจากนี้พระราชทานพระราชูปถัมภ์ชุมชนชาวอินเดีย ชาวไทยเชื้อสายอินเดียและองค์กรที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมจุฬาทรงฟังบรรยายเรื่อง Word on Water จากศิลปินร่วมสมัยและมีผลงานวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงของอินเดีย เช่นวิกาสวรูป โชภาเด นามิตาโคคาเล อาชยาสตา ชัยเลนดราโกฮาริ อมฤตาทริปาติซึ่งได้บรรยายถึงแรงบันดาลใจประสบการณ์ในการเขียนวรรณกรรม ที่สะท้อนให้เห็นแง่มุมที่มีความหลากหลายของชาติพันธุ์และสังคม